น้ำขึ้นสูงแต่ว่าวิวงามขนาดเลยครับ ถ้ารูปมุมไหนวิวก็งามน้ำโขงนครพนมนะ มันร่มรื่นแล้วก็จุดชมวิวมันหลายบ่อนมันกว้างครับ แล้วก็ฝั่งลาววิวงามพี่น้องวิวภูเขาที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับ บรรยากาศงามสุดๆเลย วันนี้น้ำเริ่มใสขึ้นแล้วครับส่วนขอนไม้ตามกลางโขงตอนนี้บ่มีแล้ว บรรยากาศครับน้ำโขงนครพนมครับ น้ำโขงขึ้นสูงแต่ละจุดกลายเป็นบ่อนเช็คอินไปแล้วครับเพราะว่าริมโขงนครพนมนี่ทุกจุดนี่วิวงามหมดเลยพี่น้อง เรือนำเที่ยวครับหน้าวัดโพสีครับ อีกจุดหนึ่งที่มีผู้คนมานั่งชมวิวหลายพี่น้อง น้ำโขงตอนนี้ขึ้นสูงแห้งครับฝั่งตรงข้ามคือเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับสามารถข้ามไปเที่ยวได้นั่งเรือโดยสารข้ามฟากท่าด่านจากนครพนมไปที่เมืองท่าแขกเรือมีตั้งแต่เวลา8 โมงเช้าฮอด6 โมงแลงครับพี่น้อง นครท่ามรถโดยสาร ผมอยู่ที่สามแยกแลนด์มาร์คจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่มีผู้คนหลายมาถ่ายรูปตรง ทางมาลายบนนี้ครับพี่น้องหลายแห่งครับ มันเป็นจุดที่ถ่ายรูปงามพี่น้อง บรรยากาศริมโขงที่หน้าองค์พญานาคครับ โอ้พี่น้องเลย ทางใต้เป็นคาเฟ่ตรงนี้น้ำไหลเข้าท่วมหมดแล้วครับ น้ำไหลอีหลีปีนี้นะ ใครที่วัดฟังแล้วน้ำโขงครับพี่น้อง บรรยากาศช่วง5-6 โมงแลงแดดฮ้อนแห้งขนาดเลยมื้อนี้ฮะ ที่เห็นอยู่แม่เรือข้ามฟากจากท่าแขกมาจังหวัดนครพนมครับเรือยังบริการปกติด้วยพี่น้อง ครับถือว่ายังปลอดภัยอยู่น้ำโขงยังอยู่ที่ ระดับปกติอยู่พี่น้องครับเพียงแต่ว่ามันท่วมในจุดที่มันต่ำพี่น้องเอย น้ำโขงปีนี้ครับพี่น้อง ลานพนมนาคาวันน้ำโขงขึ้นสูงครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้าน ขายเครื่องขายของถนนคนเดินนครพนมครับ แลงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์5 โมงแลงเป็นต้นไปครับพี่น้อง สตรีทฟู้ดของกินเพียบเลยแถวนี้นะตั้งแต่สามแยกองค์พญานาคไปจนฮอดจนสุดถนน พุลครับหอนาฬิกาพุลครับมาชมน้ำโขงที่ลานพนมนาคาครับอีกจุดหนึ่งที่ น้ำโขงขึ้นสูงครับพี่น้องแล้วก็เป็นจุดจอดเรือสำราญเรือนำเที่ยวที่ริมโขงในตัวเมืองนครพนมครับตอนนี้5 โมงแลงบรรยากาศดีแล้วกันพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านขายเครื่องขายของถนนคนเดินนครพนมครับใครจะมาเที่ยวมาหาชิลที่ริมโขงกลับมาทุกแลงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ของกินของแซ่บเพียบตลอดริมโขงถนนคนเดินนครพนมครับพี่น้องบรรยากาศช่วง5 โมงแลงฤดูน้ำหลากครับ ผมรู้ว่าเรือนำเที่ยวเพิ่นพาคน ล่องโขงเที่ยวหรือบ่แต่ว่าเรือโดยสารระหว่างประเทศจากนครพนมไปที่เมืองท่าแขกประเทศลาวตอนนี้ยังบริการปกติอยู่พี่น้องครับ น้ำก็เริ่มใสแล้วครับพี่น้องหลังจากที่แดดออก มือสองมือซ้อนนะ ก็เป็น ท่าเทียบเรือนำเที่ยวครับทั้งเรือสำราญและก็เรือล่องโขงของเทศบาลเมืองนครพนมเพิ่นจะจอดอยู่ ตรงลานพนมนาคาพี่น้องครับเรือเทศบาลนี้ ออกรอบทุก5 โมงแลงทุกมื้อเลยพี่น้องมาขึ้นได้ครับอยู่ตรงด้านหน้าขององค์พญานาคครับส่วนร้านคาเฟ่ข้างใต้ของบนนี้ครับตอนนี้น้ำท่วมครับพี่น้อง ช่วง5 โมงแลงวันนี้ผู้คนท่องเรือโดยสารนี้บ่ค่อยมีบางๆพี่น้องครับ บรรยากาศที่ริมโขงหน้าตลาดอินโดจีนครับวันที่น้ำโขงหลากขึ้นสูงครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำโขงก็สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เบิ่งแล้วนี่น่าจะทรงตัวแล้วครับน้ำมานะอีกบ่กี่มื้อน้ำจะลดลงแล้วครับ ส่วนพื้นที่แถวริมโขงในตัวเมืองจุดบนนี้ยังปลอดภัยกับน้ำท่วมพี่น้องเพราะว่าจุดนี้อยู่สูงครับพี่น้อง เรือสำราญลำใหญ่ครับแม่โขงพาราไดซ์ครูซครับเป็นเรือ3ชั้นครับจอดเทียบท่า อยู่หน้าวัดโอกาสครับพี่น้องดีครับ โอ้วันนี้เพิ่นมีอันนี้พร้อมครับสวนสนุกให้เด็กเล่นครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับจุดนี้ครับ วิวดีวิวงามแต่ว่าวันนี้น้ำโขงขึ้นสูงแห้งครับ ครับบรรยากาศครับ ระดับน้ำโขงครับจุดที่ผมยืนอยู่ถือว่ายังสูงเติบประมาณ2 เมตรพุ่นแล้วครับจะฮอดจุดที่ผมยืนอยู่ครับพี่น้อง น้ำโขงผมคิดว่าน่าจะขึ้นสูงสุดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็อีกบ่กี่มื้อคาดว่าน้ำโขงน่าจะบกลงแล้วหลังจากที่แดดออกแล้วก็บ่มีฝนแล้วพี่น้องตอนนี้อยู่ในช่วงฝนทิ้งช่วงแล้วครับ แดดแห้งขนาดเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ เสน่ห์ริมฝั่งโขงนครพนมครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง สะพานปั่นจักรยานเทพประทานพรว่าน้ำขึ้นสู่สำใดครับ แรงมาบนนี้กลายเป็นสตรีทฟู้ดครับพี่น้อง ในมาร์เก็ตแถวริมโขงครับ มาถึงช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี้อยู่ทางเที่ยวเลย มาแล้วครับเรือรอบ5 โมงเย็นครับ เรือข้ามฟากเป็นเรือของไทยลำนี้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับน้ำโขงล่าสุดครับที่นครพนมครับ เรือโดยสารนี่มีทั้งของไทยและของลาวสลับกัน บริการไปมาระหว่างไทยกับลาว ด่านพรมแดนครับเป็นด่านสากลด้วยครับ จากนครพนมไปที่เมืองท่าแขก บรรยากาศที่ทางสะพานปั่นจักรยานครับ โอ้น้ำก็ถือว่ายังบ่สูงบันไดพี่น้องยังปกติอยู่ ยังปลอดภัยอยู่ครับ เรือโดยสารรอบ5 โมงแลง บรรยากาศในเรือแทบสิบ่มีคนนั่งเลยพี่น้อง คนบางๆ 2-3 คนรอบนี้ครับพี่น้องครับ ผู้โดยสารนี่จะลายช่วงเช้ากับช่วงเที่ยวเรือรอบสุดท้ายครับพี่น้องจะเต็มลำเรือเกือบทุกรอบเลยเด้ เดี๋ยวมาชมน้ำโขงครับที่ทางปั่นจักรยานเทพประธานพร ส่วนวันนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดที่ริมโขงครับ ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของกินเต็มเลยบ่นี้พี่น้อง ครับตอนนี้เรือโดยสารกำลังเทียบท่าครับ เส้นทาง จากนครพนมไปที่เมืองท่าแขกรอบ5 โมงแลงพี่น้อง เป็นเรือไทยครับลำนี้ครับ ส่วนนี้ริมโขงครับพี่น้อง มักเที่ยวต่างประเทศก็ลองนั่งเรือโดยสารข้ามไปกินกาแฟแล้วก็กลับมาได้พี่น้องไปกลับนะ พี่น้องครับน้ำโขงขึ้นสูงปานนี้ยังมีคนมาลอยน้ำเล่นน้ำอยู่เนาะ น่าจะเป็นชมรมนกเป็ดน้ำของชาวนครพนมพากันว่ายน้ำเพื่อสุขภาพพี่น้องครับเพิ่นว่าว่ายน้ำทุกมื้อเฮ็ดให้แข็งแรงอารมณ์ดีพี่น้องเพิ่นว่านะ โอ้โหเก่งขนาดเลย เป็นอู้มีงูเข้ามานี่ไหมพี่น้อง เอาลอยไปใส่คนว่ายน้ำผู้เด้อ โอ้พี่น้องครับงูลอยไปหาเพิ่นแล้วครับ งูน้อยครับพี่น้องครับ อันตรายช่วงนี้ครับน้ำท่วมนี่ทั้ง แมงงอดแมงป่องแมงเงาแล้วก็งูพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศครับชมรมนกเป็ดน้ำของจังหวัดนครพนมเพิ่นว่ายน้ำลอยน้ำอยู่กลางโขงเลยครับตอนนี้ครับ สร้างกาสร้างเขียนเนาะไม่แต่ผู้หญิงนี่ค่ะอยู่หั่นฮะ เพิ่นใส่เสื้อชูชีพเลยครับลอยไปตามน้ำโขงนะครับพี่น้องครับ คือมากล้าแท้ ขนาดยามแลงเขายังบ่กล้าลอยน้ำโขงเนาะยันมันจมหมดนะพี่น้อง
เซลฟี่สักหน่อย
คุณนะเซฟฟี่สักหน่อยสิเพิ่นว่าครับเอาจอบฟังเพิ่นเว้ากันครับพี่น้อง น้ำขึ้นสูงบ่นี้เพิ่นยังชิวอยู่เนาะ พิลึกแล้ว สอนนี่เพิ่นบ่ย้านครับพี่น้อง มีแต่ผู้หญิงเนี่ยครับที่ลอยน้ำอยู่กลางโขงกันนะ ส่วนน้ำโขงในจุดนี้ มาเบิ่งกันว่าตอนนี้มันขึ้นสูงส่ำใดครับ น้ำขึ้นประมาณนี้ครับกำลังจะจุใต้สะพานครับ ส่วนสวนผักสวนคอกเป็ดคอกไก่ของชาวบ้านแถบนี้น้ำท่วมมาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง โคกมาคุ้งมันยังน้ำท่วม เสามาเลยครับเปื่อยมาแล้วตอนนี้นะ กลายเป็นบ้านริมแม่น้ำไปแล้วครับ ผมอยู่ที่ สะพานปั่นจักรยานเทพประทานพรครับ ในจุดนี้น้ำกำลังจะฮอดพื้นใต้สะพานครับพี่น้อง อีกบ่กี่เมตรก็ฮอดแล้วพี่น้องเลย ระวังด้วยครับปั่นจักรยานช่วงนี้ แต่ว่าวันนี้วิวงามแฮงครับพี่น้องหลังฝนตกครับ 2-3 มื้อแล้วฝนบ่ตกนะพี่น้อง น้ำก็เริ่มใสแล้วครับตอนนี้ครับ หลังจากที่น้ำขุ่นน้ำแดงโคลนไม้ไหลตามน้ำโขงในหลายมื้อซ้อนแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นมื้อที่น้ำโขงที่งามกลับมางามเลยครับ น้ำเริ่มใสแล้ว อีกบ่กี่มื้อคาดว่าน้ำโขงน่าจะลดลงครับ ผมอยู่แถว หอนาฬิการิมโขงนครพนมครับวันนี้ท้องฟ้างามขนาดเลยครับพี่น้อง ทางจักรยานเทพประทานพรครับ จุดที่ ชมวิวได้งามอีกจุดหนึ่งที่ริมโขงนครพนมครับ